สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันนานาชนาการสุวรรณวงศ์ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมา Voxpop ฟังเสียงของประชาชนในประเด็นที่ว่าขึ้นค่าแรงขั้นต่ำและค่าครองชีพจะเป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ คิดว่าตอนนี้ค่าครองชีพกับค่าแรงที่เราได้รับเนี่ยมันสัมพันธ์กันหรือเปล่าคะ
เงียบมากเลยครับเดี๋ยวนี้แย่มากเลยเศรษฐกิจแย่มากเลยครับ เงียบ ไอ้ผู้คนก็ไม่กล้าใช้ตังค์ครับ ครับผม เมื่อก่อนได้หลักพันครับ เดี๋ยวนี้ตอนนี้ได้สองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทครับ
ใช้จ่าย
น้อยมากเลยครับแต่ว่าค่าแต่ว่าค่าครองชีพมันแพงกว่าครับ
อืม
เออแพงกว่า
อ๋อ
แต่ว่าไปซื้อตอนนี้ลิโพในตอนนี้เซเว่นก็แพงครับ
แล้วอยากให้รัฐบาลเขาช่วยแก้ไขยังไงบ้างคะ
อยากให้ขึ้นเอ่ออยากให้ขึ้นค่าแรงงานครับ
ค่ะ
ครับผม
เออ
อยากให้ขึ้นค่าแรงงานและ เออเงินเดือนก็เพิ่มขึ้นครับ ครับ
แล้วคิดว่าถ้าสมมติว่ารัฐบาลอย่างเงี้ยค่ะจะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนาะเป็นสี่ร้อยบาทต่อวันแล้วก็ปริญญาตรี
ครับผม
สองหมื่นห้าพัน รู้สึกโอเคไหมคะ
โอเคครับ
เพราะอะไรเอ่ย
ก็เพราะว่ามันจะได้เพิ่มขึ้นครับ วินก็ขี่ก็ได้เพิ่มขึ้นอีกครับ
คุณป้าคะคุณป้าคิดว่าเอ่อตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยค่าแรงกับค่าครองชีพมันสัมพันธ์กันไหมหรือข้าวของมันแพงไปหมดเลยค่าแรงก็ต่ำต่ำ
ใช่
อะไรแพง
ข้าวของแพง
เช่น
ทุกอย่าง
ก๋วยเตี๋ยวแฟบสบู่
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้ยายทำเอง
บอก
ซื้อทำเองก๋วยเตี๋ยวห้าสิบบาทตักสองทีหมดแล้วอ่ะ
หรอ
เออ
เรากินเยอะหรือเปล่า
ไม่ใช่เยอะรายได้ต่ำแต่การไปลงทุนมันสูง
รายได้ทุกวันนี้วันละเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้คน
ได้เงินเท่าไหร่ต่อวัน
ต่อวันเดี๋ยวนี้เหลือสี่ห้าร้อยบางวันไม่ได้อย่างเงี้ย
เออ
เออจะถามป้าว่า รัฐบาลมาใหม่เนี่ย ใช่รัฐบาลที่ป้าเลือกมา
จ้ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ครั้งแรกที่พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย
จ้ะ
ป้าทำนายไว้ตั้งทีแรกว่าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล
ค่ะ
แล้วก็ถามป้าว่าทำไมป้าถึงเลือก รู้ไหมว่าก้าวไกลเข้ามานี่เขาไม่ได้มองผู้ใหญ่เขามองเด็ก และผลการตอนนี้เป็นไง เด็กทำเด็กใช่ไหม
อ่าแล้วตอนนี้เราบอกว่าเราลำบากค่า
เราลำบาก
ค่าแรงก็ต่ำค่าข้าวก็สูง
ใช่ ใช่
แล้วเราอยากให้รัฐบาลช่วยเหลือยังไง
ให้รัฐบาลช่วยเหลือประชาชนเรื่องปากเรื่องท้อง
เอออยากให้ช่วยเหลือยังไงเช่นออกนโยบายหรือแจกเงินหรือว่า
ให้เช่น แจกเงินเนี่ยป้ายังห้าสิบห้าสิบอยู่
เพราะว่า
เพราะว่า เงินเนี่ยที่มาที่ไปเราฟังดูแล้วมันสับสนไปหมด
จ้ะ เออ
คนรวยแอนตี้คนจน
จ้ะ
ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
ถามว่าคนจนเนี่ยร้องได้ไหมไม่ได้แต่คนรวยสามารถร้องได้ว่าไม่ต้องแจกไปทำนู่นทำนี่ทำไฟทำน้ำอะไรไม่รู้แต่คนจนจะตายไม่รู้ แต่รัฐบาลรู้ รัฐบาลมองแล้ว
อยากให้เขาแจกไหมหนึ่งหมื่นบาท
อีกใจหนึ่งก็อยากอีกใจหนึ่งก็ไม่อยาก เพราะอะไรไหม ถามว่าแจกแล้วถ้ามีปัญหาอีก ไม่ได้ก็ไม่ได้หมดจบ ไม่ต้องมา คุณยายมีบัตรประชารัฐ ถามว่าคุณยายอยากได้ไหม เฉยๆนี่ตรงนี้สิคุณยายภูมิใจ
อะไรคะ
ได้ห้าบาทสิบบาทคุณยายภูมิใจของคุณยาย
คุณยายทำอะไรคะ
คุณยายเล่นไวโอลิน
แล้วถ้าเขาบอกว่าให้ขึ้นค่าแรงวันละสี่ร้อยจบป.ตรีได้สองหมื่นห้าโอเคไหม
โอเค
โอเค ไม่กลัวข้าวของแพงหรอคุณป้า
อ่า ข้าวของมันขึ้นก่อนแล้วอ่ะ
เออ
ข้าวของมันขึ้นก่อนแล้วน้ำตาลเนี่ยคุณกักแล้วอ่ะ ไปดูในเซเว่นที่ไหนไม่มีแล้ว แต่คุณบอกว่าไม่ให้ขายแพงรู้ไหมว่าน้ำตาลตอนนี้โลเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
สามสิบบาท
ค่ะ
น้ำตาลทราย
สมัยก่อน
จากยี่สิบห้าขึ้นเป็นสามสิบ
อ่า
ใช่ไหมอ่าและตรงเนี้ยคุณเป็นกระทรวงมหาดไทยคุณต้องลงมาดูแล้ว ถูกต้องไหม ใช่ไหมอ่า ถ้าอยากให้คุณเทศถาคนเดียวมันไม่ไหวหรอก แต่ก็นู่นนี่เยอะแยะ
อ่า อ่า แล้วถ้า
นายกอ่ะ
แล้วถ้าเขาบอกว่าเขาอะขอขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการด้วยอย่างเงี้ย คุณป้าโอเคไหม
ไม่
เพราะอะไร
เพราะว่า ตอนนี้บ้านเมืองเราเพิ่งจะเริ่มต้นรัฐบาลเพิ่งเริ่มต้นเอาไว้ก่อน ท่านบอกว่า เงินเดือนราชการตั้งนานแล้วไม่ขึ้น ยังไม่ต้องคุณต้องดูรากหญ้าก่อน ได้รัฐบาลถูกใจแต่ให้เขาทำงานก่อน เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงหัวเรี่ยวหัวต่อของเขา ที่ว่าเขาอยากขึ้นเงินเดือนข้าราชการ อยากให้ท่านนู้นท่านนี้แม้กระทั่ง ผู้ประกอบการ ร้องว่าไม่ไหวแต่อย่าลืมที่ว่าสามร้อยน่ะคุณซื้ออะไรได้มั่ง อ่าใช่ไหม
ค่ะ
แต่ผู้ประกอบการก็ต้องเข้าใจลูกจ้างด้วยลูกจ้างทำให้คุณรวย ถูกต้องไหมอ่า
งั้นเดี๋ยวให้คุณยายเล่นไวโอลินให้ฟังหน่อยสั้นๆ เล่นให้ฟังหน่อยค่ะ คุณพี่คะอยากจะสอบถามว่าค่าครองชีพทุกวันนี้กับรายได้ที่หาได้มันสัมพันธ์กันไหมหรือว่าพวกข้าวของนี่มันแพงไปหมด
ไม่สัมพันธ์ครับผมช่วงนี้
เพราะอะไรคะ
ของแพงขึ้นทุกวัน การค้าขายเราขายราคาขึ้นสูงก็ไม่ได้ครับผม ขายปลีก เราขายแบบนี้ราคาเรา จะขยับขึ้นนิดหน่อย ลูกค้าก็ค่าแรงก็ไม่ไม่ คนทำงานค่าแรงต่ำก็กินไม่ได้ เราก็ต้องได้ขายพยุงราคาครับกำไรมันก็น้อยลง แต่ค่าครองชีพอย่างอื่นสูงขึ้นทุกอย่างเลย แย่อยู่ครับผมแย่แย่แย่นิดหนึ่งช่วงนี้ครับ
ค่ะ แล้วต่อวันเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนี้ขายอย่างมากก็อยู่สามพันกว่าบาทเต็มที่ ทั้งทุนทั้งกำไรนะ
ค่ะมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนไหมคะคุณพี่
กำไร มีมีมีครับค่าผ่อนบ้านอยู่ ผ่อนบ้านอยู่รายผ่อนบ้านก็เดือนละหมื่นกว่าบาท
อืม
รายได้ผมแทบจะไม่พอแต่ละเดือนช่วงนี้
ได้กำไรเยอะไหมคะคุณพี่ต่อต่อต่อวันก็ได้อะ
ถ้าได้ขายปกติถ้า ฟุตบาทนี้มันไม่แน่นอนครับ
อ่า
ถ้าวันไหนฝนตกก็ขายไม่ได้ ถ้าวันไหน จะมีขบวนเสด็จอะไรทางกทมเขาก็ไม่ให้เราขายอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
มันก็ เราก็ได้หยุดค่าต่อเดือนนี้เราก็ได้ไม่ทำงานไม่เต็มเดือน
ค่ะ
ก็รายได้ก็ลดลงอีกเยอะ ครับผม
ค่ะ แล้วถ้าอยากให้รัฐบาลเนี่ยเขามาช่วยเนาะอยากให้เขาช่วย เรื่องอะไรมากที่สุดคะ
อ๋อ ตอนนี้พวกผมค้าขายอยู่อยากให้ค้าขายบนทางเท้าได้ แบบ
อ๋อ
ปกติเหมือนเดิมนะครับผม
ค่ะ
เพราะว่าคนรายได้น้อยก็จะมีได้กิน แบบอาหารไม่แพงมากอย่างเงี้ย มันก็จะพยุงกันได้หลายอย่าง
ค่ะ
ผมว่า
แล้วเงินหนึ่งหมื่นอยากได้ไหมคะ
เงินหนึ่งหมื่นเนี้ย <laughs> อยากได้อยู่แต่มันมัน จะเป็นไปได้ไหม
เออ
<laughs>
แล้วถ้าสมมุติว่ารัฐบาลเขาบอกว่าเขาจะให้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละสี่ร้อยบาท ส่วน ปอตรีให้สองหมื่นห้าพันคุณพี่โอเคไหมคะ
สองหมื่นห้า ถ้าค่าครองชีพอยู่ประมาณนี้ก็ ก็พอพยุงกันได้อยู่ผมว่า
ของมันจะแพงขึ้นไหมล่ะคุณพี่
ถ้าของแพงขึ้นสองหมื่นห้านี่ก็
ไม่เอา
ก็ก็ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอดผมว่าเพราะว่ามันมีหลายอย่างเนาะในกรุงเทพเราไม่ใช่บ้าน เราเช่าทุกอย่าง มาอยู่กรุงเทพเราก็ต้องเช่าค่าเช่าบ้านค่ารถ ทุกอย่าง
ค่ะ
เราเช่าทุกอย่างแล้วก็อาหารแต่ละวันนี้ต่อมื้อนี่อย่างน้อยๆก็ร้อยกว่าบาท ถ้าค่าแรงวันหนึ่งห้าร้อยหรือหกร้อยนี่แทบจะไม่พอใช้เลยผมว่า
แล้วสุดท้ายเลยดีกว่าค่ะ ถ้าสมมติว่ารัฐบาลเขาขึ้น เงินเดือนให้ข้าราชการโอเคไหม
ก็ก็ดีครับผมก็ดีอยู่ เพราะว่าข้าราชการเขาก็เรียนมาเยอะเหมือนกันการ กว่าจะได้ทำงานข้าราชการนี่ ก็ ค่าใช้จ่ายเขาก็เยอะ ขึ้นให้ก็ดีอยู่ครับผม ดีดีอยู่ผมว่าดี
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าอยากจะสอบถามว่าตอนนี้เออค่าแรงของคุณป้าในแต่ละวันที่ขายของได้เนี่ย กับพวกค่าครองชีพ พวกค่าก๋วยเตี๋ยวค่ะ ยาสีฟันค่ะ แฟบค่ะสบู่ มันสัมพันธ์กันไหมหรือว่าคุณป้าคิดว่าของมันแพงเกิน
แพง
ของแพงไหม
ของแพงกับข้าวแพงอยู่ไอ้พวกเครื่องใช้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่กับข้าวแพง
กับข้าวแพง
อ้าวป้าได้แค่อย่างมากเอาวันละสามร้อย
คุณ อ๋อได้วันละสามร้อย
พวกป้าไม่มีงานทำ
ไม่มีงานทำได้วันละสามร้อยค่ะ
อ่าได้เงินคนแก่หกร้อย
ได้เงินคนแก่หกร้อยค่ะ
แค่นี้ ก็ไม่มีอะไร
แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วมีค่าบ้านไหม
มีค่าบ้านสองพันห้า
ค่าบ้านสองพันห้า
อยู่คนเดียว
โอ้อยู่คนเดียวด้วย อยู่คนเดียวนะคะ แล้วทีเนี้ยคุณป้าคิดว่าอยากจะให้รัฐบาลเขามาช่วยเหลืออะไรบ้างคะ
ก็อยากให้ฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
เนาะ
อยากได้เงินหมื่นไหมคะ
อยากได้เงินหมื่นอยากได้เนาะใครเอามาให้เราก็อยากได้
<laughs> อยากได้เงินหมื่นจากนายกเศรษฐาไหม เขาบอกว่าเขาจะแจกเงินหมื่นอยากได้ไหม
อ๋ออยากได้คงเป็นไปไม่ได้เนาะ
อ่ะคุณป้าบอกเป็นไปไม่ได้นะ จะจริงหรือเปล่า เออ จะจริงหรือเปล่า
เพราะว่า
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าป้าไม่ ป้าไป ทำบัตรอะไรก็ไม่เคยได้เขาสักทีเลย ไปทำบัตรประชารัฐก็ไม่ผ่าน
อ๋อ อ๋อ ไปทำบัตรประชารัฐก็ไม่ผ่าน ก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้ เขาว่าจะแจกทุกคนนะ
อ๋อ
สิบหก ปีขึ้นไปเขาว่าได้หมด
อ๋อเออนี่โอเคโอเคโอเค
เออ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 อันนี้โอเคใช่ไหม
อยากได้เออ
อ่ะแล้วหนูถามอย่างนี้ว่าถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยจะขึ้นเงินเดือน ค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาทต่อวัน จบปตรีได้ สองหมื่นห้าพัน คุณป้าโอเคไหม
แต่อันนี้ป้าไม่ได้ทำงานอะเนาะแล้วแล้วแต่ลูกหลานถ้าได้ก็ได้อันนี้ใจด้วย
เออ เอออันนี้คุณป้าไม่ทำงานแต่ลูกหลานได้ก็ดีใจด้วย ใช่ไหม
อ่ะ
แล้วถ้าเขาขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการล่ะคะ
ไม่เพราะว่าร้านร้านยายก็เป็นข้าราชการอยู่เหมือนกัน
อ๋อหลานเป็นข้าราชการก็เลยโอเคเนาะจะได้แบบว่ามีค่าครองชีพที่สูงขึ้นอ่ะแล้วแล้วคุณคุณป้ากลัวไหมว่าถ้าสมมุติว่าพวกค่าแรงต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมันจะส่งผลให้ค่าก๋วยเตี๋ยวค่ากะเพราค่าอันอื่นเนี่ยแพงขึ้นด้วย
อืม กลัว
กลัวเนาะ
กลัวกลัว
เออ
อันนี้กลัวมากเลย
อันนี้กลัวมากเนาะ
เพราะว่าเราไม่มีงานทำอ่ะค่าครองชีพเรามันน้อยอ่ะ
ค่ะ
อืมนะวันละสามร้อยแล้วก็หิ้วมานะหิ้วขึ้นรถเมล์มานะตอนเช้ายายไปหาขนม
ค่ะ
แล้วนี่บ่ายมาป้าให้มาช่วยเพราะลูกชายป้าไปโรงเรียน อะไรมาช่วยเอ๊ะให้ค่าข้าวไปกิน อืมอ่ะเออ
โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ คุณป้าคะค่าแรงที่คุณป้าได้ในแต่ละวันที่หาเงินได้เนี่ยมันสัมพันธ์กับพวกค่าข้าวค่าน้ำไหมคะหรือว่าของทุกอย่างมันแพงหมดเลยตอนนี้
ของทุกอย่างมันแพงค่ะคุณค่ะอย่างจะมาหาเมื่อเมื่อวานได้ร้อยเก้าสิบ พอวันนี้ ได้สามร้อย
อืม
แต่มาวางตรงนี้บ้างอะแต่ก่อนได้สองฉันมานั่งตรงนี้ก็เลยมีคนมาซื้อตุ๊กตา
วันหนึ่งขายได้เท่าไหร่คะ
ถ้าถ้าสูงสุดนะ ถ้าดีที่สุดเลยเจ็ดร้อย ของเราก็หมด ก็ซื้อมาใหม่นี่ฉันลงเมื่อวานนี่ไปสำเพ็งมาซื้อซื้อมาค่ะ ค่ะ
เออแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อยากให้รัฐบาลเขาช่วยไหม
ก็อยากให้ช่วยสิว่าว่าเงินหมื่นจะได้หรือเปล่า
แล้วอยากให้เขาช่วยแบบไหนให้เขาให้ตังค์หรือว่าให้เขาออกนโยบายหรือว่าให้เขาทำยังไงดีคุณป้า
จะระยะหกเดือนว่าจะให้นะอยากได้เป็นเงินเลย
อ๋ออยากได้เป็นเงินสด
ถ้าถ้าเราจะไปซื้อของอย่างไรก็ตามเรา
อยากอยากได้เป็นเงินสดเพื่อเอาไปซื้อของอุปโภคบริโภคเนาะ
เออใช่ใช่แฟบสบู่ยาสีฟันข้าวสารอย่างเนี้ย
ค่ะ
เราจะไปซื้อเองเราก็ซื้อประหยัด
บอกว่าเขาไม่ได้ให้เงินสดเป็นเงินในโทรศัพท์เป็นเงินในดิจิตอลอย่างเงี้ยโอเคไหม
เราไม่มีโทรศัพท์อะฉันไม่มีโทรศัพท์ฉันมาหาฉันลูกชายหาไม่พอฉันก็มาอย่างนี้ฉันมาทุกวันเลยจันทร์ถึง
รัฐบาลเนี่ยเขาอยากที่จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะ
ค่ะ
วันละสี่ร้อย
ค่ะ
กับจบปตรีได้สองหมื่นห้า
ค่ะ
โอเคไหม
โปรตี
อืมปตรีสองหมื่นห้าโอเคหรือเปล่า
ก็ก็โอเค
แต่มันอาจจะส่งผลทำให้ข้าวของ
แพงขึ้น
แพงขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มัน
มันมันแพงขึ้น แล้ว
ถ้าก๋วยเตี๋ยวมันแพงขึ้นเราโอเคไหมล่ะ
กิน ก๋วยเตี๋ยวเราก็ชอบกินธรรมดามันห้าสิบ <coughs>
เราก็รับไม่ค่อยโอเคเนาะ
มันห้าสิบบาท ไม่ค่อยโอเค
เออ
ต้องกินแล้วไม่ใช่จะอิ่มเลยนะ
ค่ะ
ต้องเอาข้าวผสมมาอีก
แล้วถ้าเขาขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการล่ะคะ
ก็ดี ถ้าขึ้นจริงๆนะ เห็นเห็นข่าวเมื่อคืนบวกบอกว่า
เราไม่ขัดข้องอ่าสมมติว่าคุณป้าเองเนี่ยไม่ได้ทำงานราชการ
ไม่ไม่ได้ก็ไม่ว่าแต่
แต่ว่า
เรามาหาดีๆเราก็ดี
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเขาขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการเนี่ยข้าราชการก็เอาเงินมาซื้อของเรา
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
เราก็โอเค
โอเค
อ่าโอเคอยากได้เงินหมื่นได้เงินหนึ่งหมื่นกับเศรษฐาไหม
ก็อยากได้ว่าหกจะให้หกเดือนล่ะเราก็จะได้ประหยัดเนาะแต่เราจะไปซื้อข้าวของเหมือนเงินตั้งหมื่นหนึ่งเดือนหนึ่งไปซื้อหมดเลย
ค่ะ
มันก็ไม่ถึงป่านนั้น
โอเค
อย่างมากก็ เจ็ดแปดร้อยเนี่ยเราซื้อ
ค่ะ โอเคได้ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดค่ะเสียงของประชาชนค่ะที่ได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องของค่าครองชีพและวันนี้ดิฉันนานาชนาการสุวรรณวงศ์ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ